สวัสดีค่ะ พบกับ Tida Channel เช่นเคยคลิปนี้ยังพาติดตามสถานการณ์ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 เรื่องพายุไต้ฝุ่นโมลาเบล พายุระดับ 5 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 28-30 ตุลาคม 2563 นะคะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้นั่นก็คือวันที่ 26 ตุลาคม 2563 พายุไต้ฝุ่นโมลาเบพายุระดับ 5 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 13.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 118.5 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ 28 ตุลาคม 2563 หลังจากนั้นพายุจะอ่อนกำลังลงตามลำดับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ มีฝนตกหนักและมีลมแรง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรจ้า บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ หากอยากโทรไปสอบถามสายด่วนพยากรณ์อากาศก็โทรได้ 1182 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือจะติดตามที่เว็บของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th ก็ได้ ถ้าใครไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะ Tida Channel หยิบข่าวมาเล่ามาอ่านให้ฟังอยู่แล้วสำหรับข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพยากรณ์อากาศนะคะสำหรับคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตว่ามีจังหวัดไหนเป็นเส้นทางผ่านของพายุไต้ฝุ่นโมลาเบบ้างสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย